ทุ่มเทแค่ไหนถึงจะพอต้องอดทนถึงเมื่อไหร่ จีนโบราณบอกว่าถ้าคุณทุ่มเทมากพอ โลกจะไม่ใจร้ายกับคุณครับ ไทยคำจีนคำ Podcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร สวัสดีครับ คุณผู้ชมทางไทยคำจีนคำ Podcast ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมประวิทย์ทั้งทวีสุข แล้วก็ทีมงานของเราครับทาง Apple Podcast แล้วก็ทาง YouTube AWAKE MEDIA นะครับ วันนี้ครับจะมาเล่าในเรื่องของสุภาษิตจีนบทหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของความอดทนต่อความยากลำบากครับ นั่นคือกลอนบทที่ว่า 功夫不负有心人 แปลว่าความสำเร็จหรือว่าโลกของเรานะครับจะไม่ทรยศคนมีใจครับ พูดง่ายๆคือไม่ใจร้ายกับคนที่มีใจหรือมีใจหรือมี passion มากพอนะฮะ ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณทุ่มเทมากพอโลกจะไม่ใจร้ายกับคุณ อันนี้จริงไหมครับ ไม่แน่ใจคุณผู้ชมสามารถจะบอกกันได้นะครับ ก่อนที่ผมจะเล่ารายละเอียดต่อไปนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าถ้าคุณทุ่มเทไม่มากพอผลมันจะเป็นอย่างไร และทุ่มเทมากพอมันเสียแรงเปล่าได้จริงไหม หรือว่าถ้าทุ่มเทมากพอมันจะเกิดความสำเร็จขึ้นอย่างแน่นอน บทนี้นะครับนับว่าเป็นสำนวนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเป็นล้านๆนะครับ แล้วก็ยังถือว่าเป็นมรดกทางความคิดที่มีความหมายลึกซึ้งนะครับ ลองมาถอดรหัสกันดูหน่อยนะครับ ในไทยคำจีนคำ Podcast ตอนนี้นะครับคำสอนนะครับตามหลักของวัฒนธรรมจีนเนี่ยก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังกันไปว่ามันเกิดจากการกลั่นออกมาจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาเป็นตัวอักษร ซึ่งพอเป็นตัวอักษรนะครับเป็นกลอนนะฮะมันก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้พลังเราได้อย่างเหลือเชื่อ รวมถึงสามารถตกทอดต่อมาเป็นร้อยๆปีไม่สูญหายไปไหนด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ของตัวอักษรจีนนะครับสำหรับคำว่า功夫不负有心人นะครับ 功夫เนี่ยกงฝูก็คือคนไทยจะคุ้นเคยนะครับกับคำว่ากังฟูนะครับก็หรือว่าเป็นวิชาการฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งเพื่อใช้ในการต่อสู้แบบจีนนะครับ ก็จะสังเกตได้นะครับว่ากังฟูเนี่ยจะแกร่งกล้าได้แค่ไหนก็ต้องอาศัยความอดทนในการฝึกฝนนะครับ บางครั้งก็ต้องถูกบังคับด้วยนะฮะจะเห็นภาพหลวงจีนในวัดเส้าหลินนะฮะถูกบังคับให้ยืนนะครับเพื่อสร้างกำลังขานะครับอะไรแบบนี้นะฮะมันถึงจะเกิดทักษะขึ้นมาได้นะครับ ทักษะจะเกิดขึ้นมาก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความทุ่มเทในระยะเวลานะครับวงเล็บที่ยาวนานพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องอดทนอย่างมากด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับความอดทนในระยะเวลานานแบบนั้นนะครับ มันจะทำให้นอกจากร่างกายแล้วเนี่ยจิตใจของเราก็จะมีสภาพดั่งหินผานะครับ แข็งแกร่งขึ้นนะครับ เหมือนกับที่พี่สมจิตจงจอหอนะครับ อดีตนักมวยสากลเหรียญทองโอลิมปิก สองพันแปด ที่ปักกิ่งนะฮะ เคยพูดเอาไว้นะครับ ลั่นวาจาอมตะนะครับ บอกว่าผมเจ็บมาเยอะนะฮะ พี่สมจิตเนี่ยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของสุภาษิตนี้เลยคือกงฝูปูฟู่โยชินเหรินนะครับ คนที่มีใจนะครับ ฟ้าก็จะไม่ทรยศหรือว่าไม่ใจร้ายกับเขานะครับ ต่อยมวยมาต้องนานนะครับ โอ้โห กว่าที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนหวังเอาไว้ก็คือคว้าเหรียญทองโอลิมปิก และสร้างฐานะร่ำรวยให้กับครอบครัวนะครับ ก็เล่นเอารอไปจนถึงอายุนี่ใกล้จะแขวนนวมนะครับ ใกล้จะเลิกแล้วนะครับ ก็สุดท้ายพี่สมจิตก็ทำสำเร็จนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวผมนะฮะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องชาวไทยมากมาย แล้วก็สอดคล้องกับสุภาษิตตัวนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเราก็คงจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ เห็นในหนังกันมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าไม่มีจอมยุทธคนไหนนะครับที่ฝึกน้อยแล้วจะเก่งนะครับ หรือว่าฝึกแป๊บเดียวแล้วก็จะเป็นนะฮะ อันนี้ทุกคนก็ล้วนต้องอดทน แล้วก็ฝึกวรยุทธ์ท่าต่างๆ ท่าเดิมๆนะฮะ ซ้ำๆนะครับ เป็นระยะเวลายาวนาน ถ้าเทียบแล้วทุกคนก็เหมือนกับจอมยุทธนะฮะในแวดวงวงการของท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ไม่ว่าท่านจะเป็นนักบัญชีนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นสถาปนิกนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นจอมยุทธในวงการของท่านที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอดทนอย่างยาวนานนะครับ เจอกับความยากลำบากนะครับ กว่าจะเก่งกันขึ้นมาได้นะครับ ถามตัวท่านเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอดทนกันมาขนาดไหนนะครับ ความน่าเบื่อในการทำกระบวนท่าเดิมซ้ำๆแบบนั้นแหละครับ ก็คือหัวใจในการทำให้เกิดทักษะขึ้นมานะครับ ส่วนคำว่าปูฟู่นะฮะ ก็คือปู้ก็แปลว่าไม่นะฮะ ฟู่ก็แปลว่าทรยศหรือว่าหักหลังนะครับ อันนี้ก็แปลค่อนข้างง่ายโยชินเหรินนะครับ ก็คือคนมีใจนะครับ ตรงตัวเลยครับ คนมีใจ แปลจากหลังไปหน้านะครับ อันนี้สำคัญนะครับ คำว่ามีใจนี้ก็ต้องตีความกันต่อไปว่ามีใจคืออะไรนะ มีใจอดทนนะฮะ มีใจทุ่มเทนะครับ มีใจรักงาน มีใจรักในสิ่งที่ทำนะครับ ถ้าเป็นภาษาปัจจุบันก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็คือมี passion นะครับ ในการทำเต็มที่กับทุกๆสิ่งนะฮะ บรรพชนท่านก็ฝากเอาไว้แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหนังสือนะครับ การทำงานนะครับ หรือการมุ่งสู่เป้าหมายอะไรบางอย่างนะครับ หากทำไปแบบไร้ใจนะฮะความสำเร็จก็คงจะเป็นแค่วิมานในอากาศนะครับ ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงแน่นอนนะครับ ขนาดเราจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปากซอยนะฮะ เราจะต้องมีใจนะฮะ อยากกินนะ ถึงเดินออกไปซื้อ ถึงนั่งรถออกไปซื้อได้นะครับ ไม่มีใจเดินออกไปนี่ ก็อาจจะโดนหมากัด โดนรถชนเอาได้ง่ายๆนะครับ ทุกความฝันนะครับ เกิดได้ด้วยการลงมือทำด้วยความตั้งใจนะครับ แล้วก็เริ่มจากการลุกขึ้นจากเตียงนอนนะครับ ถ้าเกิดเรานอนต่อไปเนี่ย ความฝันมันก็เป็นแค่ความฝันครับแต่ถ้าเราลุกขึ้นมาทำนะครับ แม้ว่าในจุดเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยากนะครับ จุดเริ่มต้นมันอาจจะไกลจากเส้นชัยที่เราหวังไว้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันได้เริ่มครับ คนเรานะครับมี passion ที่แตกต่างกันนะครับ มีความชื่นชอบที่แตกต่างกัน บางครั้งสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรากำลังทำ สิ่งที่เราหวังไว้นะครับ มันอาจจะแตกต่างจากความคิดของคนอื่น อาจจะเป็นเรื่องน่าตลกน่าขำนะครับ แต่ว่ามันชัดเจนอยู่แล้วในใจของเรา แล้วก็สมองของเราเองว่าเรานั้นต้องการกับอะไร เมื่อเรารักไปแล้วนะครับ เราก็จะทำไปแบบไม่เหน็ดเหนื่อยนะฮะ แล้วก็ไม่ถามหาเหตุผล แล้วก็ตัดในเรื่องของเงื่อนไขอุปสรรค หรือว่าข้ออ้างความไม่พร้อมต่างๆทิ้งไปทั้งหมดนะครับ กลายเป็นความสำเร็จเล็กๆขึ้นมาต่อเนื่องต่อเนื่องไปจนถึงความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่เรารอไว้นะครับ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจที่สังคมมีต่อเราไปในตัวด้วย เมื่อเราทำมันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งนะครับ ที่ตอกย้ำถึงพลังของสำนวนข้างต้นเลยนะครับ ว่าหากเราทุ่มเทมากพอนะครับ ให้กับคนรอบข้างนั้นมองเห็น แล้วก็สัมผัสได้ถึงประโยชน์ที่ได้จากตัวเรานะครับ สร้างความดีในสายตาของผู้อื่นมากพอนะครับ ก็สุดท้ายนะฮะจะมีคนใจดีครับปรากฏตัวขึ้นแล้วก็มาช่วยเรานะครับ คงเป็นไปไม่ได้นะฮะที่เรามี passion นะครับ เราทำดีนะครับ เราทุ่มเทนะครับ แล้วหัวหน้าจะเห็นทุกคนนะฮะ หรือว่าผู้ใหญ่จะเห็นทุกคน หรือว่าเพื่อนๆเราจะเข้ามาช่วยเราทุกคนนะครับ แต่ผมเชื่อนะฮะว่าแล้วก็หลายคนก็คงจะเจอประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับ เราทำดีไปนะฮะ กับคนร้อยคนพันคนนะครับ มันต้องมีสักคนนะฮะ หรือว่าสิบคนหรือว่าห้าคนนะครับ ที่ยื่นโอกาสนะครับ เข้ามาชี้แนะนะครับ มาให้ความช่วยเหลือเรานะครับ นั่นคือสุภาษิตนี้จริงๆแล้วที่บอกว่าฟ้าจะไม่ทรยศหักหลังเรา มันก็คงเป็นเรื่องของโอกาสนะครับ ที่จะต้องเข้ามาบ้างแหละครับ จากใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าจากสังคมใดสังคมหนึ่ง ที่จะหยิบยื่นให้เรา ถ้าเรามุ่งมั่นมากพอในวงเล็บก็คือในระยะเวลาที่นานพอสมควร ก็คงต้องถามคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแหละครับว่า ถ้าเราทุ่มเทมากพอโลกจะไม่ใจร้ายกับเราเนี่ยจริงไหมครับ เพราะว่าประสบการณ์ของท่านนะครับ ก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่าตัวผมซะอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกเล่าสู่กันฟังได้นะครับ สำหรับความทุ่มเทนะครับที่ท่านได้มอบลงไปให้กับโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็แชร์มาเล่าสู่กันฟังได้ รวมถึงเหตุการณ์น่าประทับใจต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเล่าสู่กันฟัง เผื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับไทยคำจีนคำPodcastนะครับ เราก็มุ่งมั่นนะครับที่จะสร้างสรรค์เนื้อหานะครับนำมาจุดประกายความคิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราอยากจะสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมดีๆนะครับ ที่เรามาแลกเปลี่ยนกันอย่างเปิดอกนะฮะ แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็มีทัศนคติในเชิงบวกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพจไทยคำจีนคำของเรานะครับ สีแดงๆนะครับ ทาง Facebook รวมถึงช่อง AWAKE Media YouTube Channel ของเราที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ และวันนี้ผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขนะครับ แล้วก็ทีมงานคงต้องลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปกับไทยคำจีนคำPodcast ครับ สวัสดีครับ
ไทยคำจีนคำ Podcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร